ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางไต้หวันเช้าวันที่ 18 นะครับ เมื่อวานไต้หวันฟัน 9 เด้งบนล่างนะครับ เจาะ 89 นะครับ มาลุ้นว่าไต้หวันวันนี้กันต่อนะครับ ไต้หวันเปิด 623 บวก 94 ครับ แต่บวกไม่เยอะนะครับ โอกาสลงลบก็ได้นะครับ ไม่เป็นโอกาสอาจจะลงลบได้นะครับ ไต้หวันวันนี้ผมเด่น 59 ครับ ชอบ 9 มากกว่า 5 เล็กน้อยครับ <laughs> เจาะ 09 ครับ เจาะ 49 ตัวเปิดเนี่ย 89 <laughs> ครับ แล้วก็ชุด 5 นะครับ 5 จะเป็นพี่น้อง เพราะว่าเมื่อเช้ามันให้พอเปิดเช้ามันพี่น้องนะครับ ก็จะเป็น 45 65 ครับ แล้วก็ 95 ครับ หลักร้อย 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 หลักร้อยสักครู่นะครับ หลักร้อยสักครู่ หลักร้อย 5 นะครับ เอาตัวรองมาใส่หลักร้อยครับ ครับ ไต้หวันประมาณนี้ครับ ไต้หวันประมาณนี้เนาะ เมื่อวานใครรูดก็เด้งนะครับ และใครเจาะก็ยังเข้านะครับ ก็ลอง พิจารณาดูกันอีกรอบนึงนะครับ ก็อันไหนเดินก็ บอกเนาะ อันไหนที่ไม่เดินก็ บอกครับ <laughs> ลองดูครับ ลองพิจารณาดู ผมว่าอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับท่านจะตามหรือไม่ตามเนาะ มันขึ้นอยู่กับท่านเองเลย บางท่านโดดไปโดดมาโดดเล่นไม่เอาง่ายคือหนึ่งเลยเราชอบ เราต้องเลือกหุ้นที่เราชอบแล้วเราถึงจะเล่น นอกจากวันไหนไม่มีหุ้นเล่นเราถึงจะมาเล่นนะครับ ไม่ต้องแบบไม่ชอบไต้หวันก็ไม่ต้องจิ้มไต้หวันถูกต้องครับ ชอบนิเคอิเล่นนิเคอิ ไม่ชอบนิเคอิชอบดาวโจนส์เล่นดาวโจนส์ครับเราต้องเล่นหุ้นที่เราชอบเป็นหลักครับ ไม่ใช่เล่นทุกหุ้นนะครับไม่ต้องเล่นทุกหุ้นเว็บไม่ได้แจกโล่คนเล่นทุกหุ้นนะครับ เว็บจะกินตังอย่างเดียวนะครับ ได้หยุดครับได้หยุดถอนนอนหลับครับ โอเคนะครับขอให้รวยไต้หวันต่อไปวันที่2ติดต่อกันนะครับแล้วมาเจอกันวันนี้มีจีนครับวันนี้มีจีน ก็มีจีนเพิ่มขึ้นมา โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอให้รวยๆทุกท่านครับ